สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาพูดเรื่อง Nanite Technology นะครับ Nanite Technology เนี่ยนะครับ ก็คือจะเป็นเรื่องของการ ทำให้สามารถใส่จำนวนของโมเดล Polygon นะครับ ในโมเดลเนี่ยเข้าไปในฉากในเกมเนี่ย ได้ปริมาณที่มากๆนะครับ ปกติแล้วนะครับ เวลาเราสร้างเกมขึ้นมาใช่ไหม เราอยากจะให้เกมของเราเนี่ยสมจริงเนาะเราก็ต้องปั้นโมเดลที่มีความละเอียดสูงนะครับ หรือเป็น High Polygon เข้าไปถูกไหมครับ การที่เราใส่โมเดลความละเอียดสูงเข้าไปเยอะๆ ในฉากในเกมของเราเนี่ยปัญหาต่อตามมาก็คือเกมของเราเนี่ยมันจะใหญ่ ถูกไหมครับ พอเกมมันใหญ่ปุ๊บ frame rate ก็น้อยนะครับ แต่ในส่วนของ Unreal Engine เนี่ยเขามีเครื่องมือตัวใหม่นะครับที่ชื่อว่า Nanite Technology นะครับ ช่วยทำให้สามารถสร้างโมเดลที่มีความละเอียดสูงเนี่ยนะครับ High Polygon เนี่ย ให้เอาไป ให้มันทำงานได้เร็วขึ้นดีขึ้น เดี๋ยววันนี้เรามาชมกันนะครับว่า Nanite Technology เนี่ยนะครับมันยอดเยี่ยมขนาดไหนนะครับ ส่วนแฟนๆที่ใช้ Unity Engine นะครับ ตัว Unity Engine เนี่ยนะครับเขาก็จะมีเทคโนโลยีที่เหมือนกับ Nanite Technology เหมือนกับของ Unreal Engine เนาะมันชื่อว่า Nanotech นะครับ ตัว Nanotech เนี่ย อันนี้เล่าให้ฟังนิดนึงนะครับว่าเขาเปิดตัวมา ตั้งแต่ปี 2022 ละนะครับ แต่ทุกวันนี้ก็ยังไม่ได้ release ออกมานะครับ ก็ถ้าใครอยากจะทำเกมนะครับ ให้ มีโมเดลความละเอียดสูงนะครับ ก็ต้องใช้ Unreal Engine อย่างเดียวนะครับ อะเริ่มต้นนะครับ ผมจะโหลดโมเดลตัวนี้นะครับเอามาใช้นะครับในฉากของเรา โมเดลนี้นะครับเป็นHigh Polygon นะครับ มีทั้งหมด 700,000 Triangle นะครับ อะ อันนี้โหลดมาแล้วนะครับ ก็คืออันนี้ เดี๋ยวผมจะทำการ Duplicate นะครับ ก็คือ Copy นะครับ เพิ่มไปอีกนะครับ ตอนนี้ก็จะเห็นไหมครับโชว์อยู่ 700,000 Polygon นะครับ ที่อยู่ในฉากของผมนะครับ ทีนี้ต่อมานะครับ เดี๋ยวผมก็จะ Duplicate นะผม Duplicate มา อ่า อ่า ตอนนี้ก็จะเห็นนะครับว่ากินTriangle ขึ้นไปละเป็น120,000นะครับ 1,200,000ขออภัยเพิ่มมาอีกอันนึงครับผม อันนี้ก็เป็นเท่าไหร่อะ เจ็ดแสนสองสองประมาณ2 ล้าน polygon 2 ล้าน triangle นะครับเดี๋ยวผมจะ ก๊อปทีละสามอันเลยนะครับ จะได้เห็นว่ามันเริ่ม ตอนนี้เริ่มจะเห็นว่ามันเริ่มกระตุกนิดๆละ เครื่องผมเนาะ มันเป็นโน้ตบุ๊กนะครับ copy อีก นะครับ โอเค อันนี้ มีทั้งหมดกี่อันล่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ประมาณ 14 อัน 14 คูณ 7 ก็ประมาณ 8 ล้าน polygon แล้วเนาะ ประมาณ 8 ล้านกว่า ทีนี้ Copy มาอีกเท่าหนึ่งเป็น 28 เลยครับ ตอนนี้เครื่องผมจะตกแล้วล่ะ คือจริงๆ เวลาเราสร้างเกมเราไม่ได้ทำกันแบบนี้เนาะ เราก็จะ Optimize มา พยายาม Optimize ให้มันดีที่สุดนะ อันนี้มันเป็นเคส Extreme มากๆ กระตุกครับผม โอเค เรียบร้อย ได้ประมาณ 28 หัวนะครับ ทีนี้ผมจะลองแผนกล้องนะครับ กระตุกแล้วครับผม เห็นไหมฮะ กระตุกกึกกึกกึกค้างเลยครับผม เดี๋ยวเราลองไปรันเกมดูนะครับ กระตุกครับผม เมม โอ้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 กระตุกครับ ผมจะวิ่งแล้วนะครับผม เออ โอ้โห กระตุกดีจังเลยครับผม กระตุกนะครับ พอจะเห็นนะครับว่ากระตุกมาก พอจะเห็นภาพนะครับว่าตอนนี้นะครับ เราฉากของเราเนี่ยนะครับมี polygon เยอะนะครับ พอมี polygon เยอะเนี่ยนะตัว Unreal Engine เนี่ยนะครับมันก็เลยกระตุกไปหมดเลยนะครับ ทีนี้ผมอยากจะใช้ Nanite Technology นะครับผมก็เปิดไฟล์โมเดลนี้ขึ้นมานะครับ ไฟล์โมเดลเนี้ยนะครับเขามี Triangle อย่างที่บอกเนาะว่า 700,000 Polygon เห็นไหมฮะ 774,180 วิธีจะใช้ Nanite Technology นะครับ ง่ายมากนะครับ ที่แถบ Detail นะครับ แล้วมาที่แถบที่เรียกว่า Nanite Setting นะครับ เราก็คลิกลูกศรที่ Enable Nanite Support กดติ๊กเข้าไป กด Apply แล้วเขาก็จะแปลงโมเดลอันนี้นะครับ โดยใช้เทคโนโลยี Nanite นะครับ ลดจากโมเดลที่มี Triangle 700,000 กว่าเนี่ยนะครับ ให้ลดลงนะครับ เพื่อที่จะทำให้เกมเนี่ยมันรันได้ลื่นขึ้น smooth ขึ้น แต่ยังคงความสวยงามของ polygon อยู่ เดี๋ยวรอชมสักครู่นะครับ ก็จากเดิมเนาะ700,000 700,000นะฮะ ตอนนี้นะครับ Triangle เนี่ยลดลงเหลือ 6,000 เฮ้ย มันลดลงขนาดนั้นเลยนะครับ ทีนี้กลับไปดูนะครับ จาก 700,000เหลือ 6,000 แล้วครับผม ทีนี้ตะกี้จำได้ไหมครับ เรา pan แล้วมันกระตุกใช่ไหม มันไม่น่ากระตุกนะครับ หรือว่าเป็นไปได้ว่าผมอัดจออยู่มันก็เลยกระตุก เดี๋ยวลองเล่นให้ดูอีกทีนะครับ น่า รู้สึกแล้ว รู้สึกไหมครับว่ามันลื่นขึ้น ลองวิ่ง ครับผม ไงครับผม ลื่นขึ้นเลย วิธีการทำให้ Unreal Engine เนาะใช้ Nanite Technology ง่ายจริงๆครับผม คนใช้ Unity มาหลายปี เจอ Nanite เข้าไป เออ เยี่ยม อันนี้เลยอยากจะแชร์ให้ฟังกันครับผม ว่าเขาสุดยอดจริงนะครับ ลดจำนวน polygon จาก 700,000 polygon ให้เหลือ 6,000 นะครับ มันก็เลยลื่นนะครับ